ต่อคาถาก่อน
มันร้อนครับ
ฮ้อน
ป้านางเป่าคาถาครับ เป็นไง
อืม
ฮ้อน
ฮ้อน
<laughs> แกงหน่อส้มแกงหน่อส้ม อืมฝีมือป้านางไม่ธรรมดา <coughs> โอ้แก้น <coughs> แก้น <coughs> แก้นสุมานะครับสุมาขอโทษด้วยครับมันแก้น
เออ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 ลุงเนตรพาลุย เออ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 ลุงเนตรพาลุย เออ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 ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรกับป้านางจะพามาทำเมนูเด็ดครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆแนะนำมาเยอะเลยอยากเห็นป้านางทำกับข้าว อยากเห็นป้านางทำเมนูแกงหน่อไม้ดองหรือว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากด วันนี้ก็จะจัดให้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระหรือว่าวันศีลลุงเนตรไม่ได้ไปทำคลิปแล้วก็ตอนเนี้ยเกือบหนึ่งทุ่มแล้วครับที่เขามาทำกับข้าวกันเนี่ย ทำเสร็จก็จะลงคลิปเลยอาจจะลงดึกหน่อยก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรของป้านางครับว่าจะแกงแบบไหนแต่ก่อนจะแกง ขอดับข้าวก่อนครับมาป้านาง <laughs> วันนี้เนี่ยขอเป็นน้ำมีฟอง สีขาวไม่ไหวครับเจ้าที่ไม่ได้กินนะวันนี้บึก ไม่มีขาครับมันนุ่มน้ำมีฟองนะครับดูวิธีการแกงหน่อไม้ส้มของป้านาง เรามาดูวัตถุดิบกันครับที่เราจะแกงหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดอง เอฟ ซี อยากเห็น ก็จะมี หอมแดงนะครับกระเทียมกะปิเกลือพริกสดนะครับ สูตรป้านางจะใช้พริกสด เป็นพริกนรกนะครับ ขาดไม่ได้นี่ครับปลากดที่ลุงเนตร ปักเบ็ดมาแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ครับ ส่วนหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มเนี่ย ป้านางเอาต้มแล้วนะครับต้มให้มันสุก นะครับ วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้ แกงหน่อไม้ส้มสูตรป้านางหรือว่าแกงหน่อไม้ดอง ภาษาเหนือเรียกว่าแกงหน่อไม้ส้มครับ มาเรามาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรก ป้านางจะตำพริกก่อน ตำพริกนะครับเนี่ยสูตรป้านางโดยตรง ก็ไม่มีอะไรมากครับ แกงหน่อส้มสูตรทางเหนือก็จะเป็นแบบนี้ครับ สูตรทำอาหารเนี่ยมันไม่ตายตัวสูตรใครสูตรมันใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ตำพริกก่อน ฝีมือป้านางนะครับฝีมือป้านางไม่ใช่ฝีมือลุงเนตร วันนี้วันพระครับลุงเนตรเลย ไม่ได้ออกไปทำคลิป แล้วก็ มาแกงหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองกินกันตอนเย็นๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งละ ทำเสร็จก็ลงคลิปเลยจะลงดึกหน่อยครับ เอฟ ซี ก็อยากดูฝีมือการทำอาหารของป้านาง <laughs> ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้วันพระก็ลองทำเมนู เมืองเมืองหรือว่าเมนูบ้านๆให้เพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ได้รับชมกัน สูตรแกง หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มเนี่ยมันเป็นสูตร ของใครของมันนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็แกงแบบนั้น ป้านางก็ชอบแบบนี้ครับ ตำพริกแล้วนี่
เดี๋ยว
ตำพริกให้ละเอียดครับ แกงหน่อไม้ส้มครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากด ลุงเนตรดูในคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดเนี่ยอร่อยที่สุด ใส่หอมแดงลงไปครับ ตำพริก ละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงทีหลัง สาเหตุที่ใส่ หอมแดงทีหลังเพราะว่า มันจะไม่แสบตา <laughs> จะเป็นแบบนั้นครับ วันนี้วันพระ ลุงเนตร ไม่งดบึกนะครับ ลุงเนตรไม่งดผู้เหงียนนะครับ แต่เบาๆลุงเนตรจะกินเบาๆทุกวัน ป้านางก็ไม่งดนะครับ ป้านางนี่เหงียนทุกวันครับ <laughs> แต่เป็นน้ำมีฟอง ตำหอมแดงกับพริก ให้ละเอียดแล้วก็แกงเลย ลุงเนตรก็คิดว่า เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทำ แกงหน่อไม้ส้มหรือว่าแกงหน่อไม้ดองอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ชอบแบบไหนก็แกงแบบนั้น ไม่อยาก
สูตรใครสูตรมัน
ป้านางบอกสูตรใครสูตรมันนะครับอ่าเรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อย
เนี่ยครับน้ำที่ต้มเนี่ยเป็นน้ำต้มหน่อไม้ดองนะครับป้านางจะต้มไว้แล้วแล้วก็ลุงเนตรตักเอาหน่อไม้ดองไปใส่ถ้วย ตอนนี้เราจะเริ่มแกงนะครับ ใส่อะไรป้านางใส่ลงไปเลย
ใส่พริกเลย
พริกที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปเลย เนี่ยครับน้ำเดือดละ ขาดไม่ได้คือน้ำล้างโคก
ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย
หน่อไม้ดองนะครับเนี่ยครับที่ต้มไว้เมื่อกี้น้ำในหม้อนี่แหละครับ หน่อไม้นี่ต้มสุกแล้วเนาะ
สุกละ
หน่อไม้นี่ป้านางต้มสุกแล้วนะครับตอนต้มลุงเนตรไม่ได้ถ่าย ก็น่าจะเข้าใจนะครับ สูตรใครสูตรมันน้ำเดือดแล้วโอ้ยที่เราแกงหน่อไว้เมื่อกี้ครับ น้ำเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปป้านาง
ใส่ปลา
ปลากดนะครับปลากดตัวสวยๆเลยเนี่ยครับ แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลากด <laughs> แกลมผู้แงนบึก <laughs>
ปิดไว้ก่อน
ปิดให้มันสุกเนาะ ปิดไว้ครับรอให้มันเดือดและปลาสุก โอ้โห
โอ้
นี่ครับ ที่เราเอาปลากดใส่ไว้ แล้วหน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้ครับโอ้โหน่ากินนะป้าน่ากินปรุงรสครับปรุงรส ป้านางจะปรุงรสครับใส่อะไรบ้างป้านาง
ผงนัว
ผงลำครับผงลำใส่โอ้ย ช้อนนิดเดียวเอง
น้อยเดียวน้อยเดียว ผงปรุงรส
โอ้นี่ก็ รสลำ <laughs> ผงรสลำ <laughs> ช้อนใหญ่ๆ คนให้มันเข้ากันครับ ใส่หมกเอี้ยแล้วอย่างอื่นมาใส่แล้วกะซีอิ๊วน้ำปลามาใส่เนาะ
ไม่ใส่แล้ว
เอาแล้วมันจะเค็มกว่านี่
ใส่เกลือไปแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับป้านางใส่เกลือตั้งเยอะตอนที่ตำพริกครับ
ตอนตำพริกอ่ะ
อ๋อสูตรนี้เป็นแบบนี้นี่เอง
เรียบร้อยเดี๋ยวใส่ขี้ปู
มีที่เด็ดครับมีที่เด็ด <laughs> มีที่เด็ด
นี่
ขีปูครับขีปูโอ้โห เนี่ยครับใส่ช่องฟิตไว้ครับทั้งปลากดทั้งครีมปู ลุงเนตรได้มาทุกวันนะครับครีมปูเนี่ย ป้านางชอบ โอ้น่ากินครับน่ากินแกงหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้ม แม่นนะเนาะ
ใส่ปลากด
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากด ลุงเนตรจะเสียดายปลากดหรือเปล่า <laughs> ปลากดนี่ต้มส้มก็อร่อยนะ เอามาแกงใส่หน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ส้ม เสียดายปลากดหรือเปล่าทำไมอร่อยนี่ยุ่งนะ สุกเรียงนี่
สุกแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ตอนสุดท้าย
มา ใส่ใบอะไรป้านางใส่ใบอะไร
ใบ ใบโหระพา
ใบโหระพาครับป้านางจะใส่ใบโหระพานะครับ แกง หน่อไม้ดองเนี่ยหน่อไม้ส้มเนี่ย มันจะหอมครับหอม ก็ไม่รู้ครับใครชอบใส่ใบอะไรก็ใส่ได้ครับชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบครับป้านางบอก อืม เดี๋ยวต้องล้างคอสักหน่อยละ บึก <laughs> เจ้าที่ไม่ได้กินนะครับ เพราะอยู่ว่าอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปทุ่งนาวันนี้เจ้าที่คงคิดถึงลุงเนตรแน่ๆ
นี่สุกแล้ว
<laughs> โอ้ยสุกแล้วเนาะ
<laughs>
มาเดี๋ยวชิมด้วยกันนะครับสุกละป้านางบอกสุกละ
เรียบร้อย
ตักใส่ถ้วยครับ ตักใส่ชามลุงเนตรนี่ชอบเรียกใส่ถ้วย โอ้ควันฉุยเลยหอมครับหอม เนี่ยครับแกงเมืองเมืองแกงแบบบ้านนอกเราก็แบบเนี้ยครับ แกงหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองใส่ปลากด ปลากดตัวใหญ่เลยป้านางชอบเอาปลากดเนี่ยมาใส่หน่อไม้ดองว่ะ เพราะว่าเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะ ป้านางลงแกงสองครั้งละลุงเนี่ยก็ว่าอร่อยครับ ดูไปก็น้ำลายไหลไปลุงเนตร <laughs> อยากกินอยากชิม เอาละ เนี่ยครับหน้าตาแบบนี้ครับแกงหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มใส่ปลากดกับครีมปู <laughs> น่ากินไหมครับ เดี๋ยวมาชิมด้วยกัน ป้านางชิมครับแล้วก็มีผู้แหงนด้วยของป้านางนะ <laughs> อ่ะป้านางชิม
ขอกระทะก่อน
มันร้อนครับ
ฮ้อน
ป้านางเป่าคาถาครับ เป็นไงห้อน
ห้อย
<laughs> ร้อนครับร้อนควันฉุยเลย <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยล้างคอด้วยพุงแงนนี่
ลำลำลำ
ยอกพุงแงนบึกเหรอ ของป้านางเนี่ยครับ จะเป็น น้ำมีฟอง รู้กันอยู่ครับรู้กันเองรู้กัน รู้กันนะครับน้ำมีฟองคืออะไร <laughs> ล้างคออีกสักทีดิ ให้ เอฟ ซี ได้ดู
สุดยอดสุดยอด
มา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 ลุงเนตรเห็นแล้วลุงเนตรต้องบึกแล้วครับ <laughs> ป้านางชิมแล้วครับตอนนี้ลุงเนตรอะ วันนี้ลุงเนตรขอเปลี่ยนจากน้ำสีขาวเป็นน้ำมีฟองของป้านางนะครับ <laughs> น้ำสีขาวลุงเนตรหยอกเป็นวัน มันแรง นี่ <laughs> ครับ น้ำมีฟองของป้านางครับ มีน้ำแข็งในนี้เยอะเลย อันนี้ของป้านางเอา แล้วก็จะชิมอันนี้ครับมา บึก ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับ ผู้แงลุงเนตรเนี่ย ลุงเนตรมันสนับสนุนให้กิน มันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมันครับเบาได้เบา ย่อบึกมา <laughs> ล้างคอล้างคอ โอ้ ไม่มีขาครับนี่มันนุ่ม <laughs> น้ำมีฟองมันนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ดู แกงหน่อส้มแกงหน่อส้ม อืมฝีมือปะนางไม่ธรรมดา <coughs> โอ้แก้น <coughs> แก้น <coughs> แก้นสุมานะครับสุมาขอโทษด้วยครับมันแก้น โอ้มันอร่อยครับ แก้น โอ้โหล้างคอผู้แงนได้อย่างนี้เลย นะครับสูตรนี้สูตรปะนางลองทำกันดูนะครับปะนางจิ้มมือเนาะจิ้มหมดแล้ว ล้างคอ อีกโบกครับอีกโบก <laughs> แอบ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 รู้กัน
น้ำมันไล่
รู้กันนะครับน้ำมันอย่างนี้เลยน้ำมันร้ายปะนางบอก รู้กันนะครับแอบแอบ โอ้ มันไม่เหมือนผู้แงลุงเนตรเลยสีขาวๆอันนั้นกินไป <laughs> นี่นุ่มนุ่มนุ่มเดี๋ยวล้างคออีกทีครับ อืม น้ำมันสุดยอดเลยครับ มันแก้นอะ แก้นมันไม่รู้ ครับ เนี่ย เอฟ ซี ก็อยากดู ปานางทำกับข้าวลุงเนตรก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายทำให้ ปานางก็ทำกับข้าวทุกวันอะ ลุงเนตรก็ยุ่งต่างคนต่างยุ่ง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมวันนี้วันศีลวันพระเริ่มทำคลิปก็ เกือบเจ็ดโมงแล้วครับเนี่ยเกือบทุ่มหนึ่ง แล้วก็ทำเสร็จก็ลงเลยลงดึกหน่อยก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ อร่อยปานางก็ยอมแล้ว <laughs> มามามา เอ็มโบครับ บึก สุดยอดสุดยอด ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับป้านางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับแกงหน่อส้มใส่ปลากด ลำแต่แตะเหมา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 ะ